ขอเก็บขวดแป๊บเดียวครับเดี๋ยวผมก็ไปแล้วครับ
ไม่ได้ ที่นี่ไม่ใช่ที่เก็บขยะของแกนะ ขออนุญาตค่ะท่านประธาน
เชิญครับ
เออสวัสดีค่ะท่านประธาน เอ่อท่านประธานมีอะไรหรือเปล่าคะ ถึงได้เรียกพวกเรามาประชุมกระทันหันแบบนี้
พอดีผมมีเรื่องจะแจ้งให้พวกคุณทราบนะครับ พรุ่งนี้ผมจะไปดูงานที่ไต้หวันหนึ่งอาทิตย์ ผมอยากให้พวกคุณช่วยดูแลบริษัทของเราให้ดี
ได้ค่ะท่านประธาน
เรื่องดูแลท่านประธานไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เดี๋ยวดิฉันเนี่ยจะดูแลให้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ผมขอบคุณพวกคุณมากครับ พวกคุณไปทำงานได้แล้ว
ยินดีค่ะ
ค่ะ
โทษค่ะท่านประธาน
ใกล้เวลาขึ้นเครื่องแล้ว ผมขอตัวก่อน เดี๋ยวจะขึ้นเครื่องไม่ทัน
ได้ค่ะท่านประธาน ยังไงก็เดินทางปลอดภัยนะคะ
อ้อคุณเบียร์
ค่ะ
ถ้ามีงานเร่งด่วนรีบแจ้งผมด้วยนะ
ได้ค่ะท่านประธาน
นี่ค่ะ
ไว้ก่อนนะ
ค่ะ ไป เข้าออฟฟิศกันเถอะ
เออคุณครับ เออขอโทษครับขอโทษจริงๆนะครับพอดีผมหิวข้าวนะครับ ขอตังค์กินข้าวหน่อยได้ไหมครับ
แกหิวข้าวเหรอ หิวข้าวก็ไปขอกินที่อื่นสิ นี่ แกออกไปเลยนะ เหม็นน่ะอื้อ นี่ แกไปเลยนะ ไป
อุ๊ยใจเย็นๆก่อนสิคะผู้จัดการ
นี่ แกเป็นแค่เลขาเนี่ย อย่ามาสะเอะสอนฉัน แกรู้ไหม ว่าฉันไม่ชอบขอทาน งานการเนี่ยไม่ทำเลยมั้ง วันๆเอาแต่ขอกินเข้าไปทั่วเนี่ย นี่ แกไล่มันออกไปเลยนะ ถ้าเกิดว่าแกไม่ไล่มันออกเนี่ยนะ ฉันจะไล่แกออก
เออเดี๋ยวก่อนสิคะผู้จัดการ โหพี่ ฉันก็สงสารพี่จริงๆเลย เนี่ยฉันก็มีตังค์อยู่แค่นี้อะนะ เอาไปแบ่งกันคนละครึ่งแล้วกัน อ่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ
ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะจ๊ะ
เออเดี๋ยวครับ เออวันพรุ่งนี้ผมมาเก็บขวดหน้าบริษัทได้ไหมครับ
ได้สิจ๊ะพี่ แต่ว่าพี่ต้องมาเช้ากว่านี้หน่อยนะ ถ้าพี่มาเช้ากว่านี้ผู้จัดการมาโดนด่าแน่เลย
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
จ้ะ ถ้างั้นฉันไปก่อนนะ
สายทุกวันเลยฉัน นี่ไอ้ขอทานแกยังกล้าเข้ามาในบริษัทนี้อีกเหรอฮะ เหม็นอ่ะ แกออกไปเลยนะออกไป
เออ ผมผมขอเก็บขวดแป๊บเดียวครับเดี๋ยวผมก็ไปแล้วครับ
ไม่ได้ที่นี่ไม่ใช่ที่เก็บขยะของแกนะ ถ้าแกไม่ไปเนี่ยนะ ฉันจะเอาน้ำมาสาดแกจะเอายังไงฮะ
ได้ครับ
ไปเลยนะไป
มีอะไรกันเหรอคะคุณแบม เสียงดังไปถึงข้างในเลย
ไหนแกบอกว่าแกจัดการในขอทานนี้ไปแล้วไง ฮะทำไมมันยังกล้าเข้ามาในบริษัทนี้อีก
เออคือ
เออ ผมขอโทษครับผมไปก็ได้ครับ
มีอะไรกัน ทำไมไม่เข้าไปทำงานกัน
เออท่านประธานมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ผมเพิ่งมาถึงเมืองไทย ผมก็เลยแวะเข้ามาที่บริษัทก่อน แล้วพวกคุณมาทำอะไรกันตรงนี้
ก็นางเบียร์สิคะ ให้ขอทานเนี่ยเข้ามาในบริษัทของเราอะค่ะท่านประธาน ท่านประธานต้องจัดการนะคะ
เออ คุณอย่าไล่เขาออกเลยนะครับผมผิดเองครับที่ผมเข้ามาผมขอโทษครับ
คุณ คุณคือคุณโซนหรือเปล่าครับ
คุณรู้จักผมด้วยเหรอครับ
เออ ท่านประธานรู้จักไอ้ขอทานชั้นต่ำนี่ด้วยเหรอคะ
คุณจำผมไม่ได้จริงๆหรอครับ เมื่อหลายปีก่อน ผมเข้าไปยืมเงินที่บริษัทของคุณ
เชิญครับ
เอ่อท่านประธานครับ มีคนมาขอพบครับ เขาบอกว่าเขาชื่อคุณตี้ครับ
คุณตี้ อืม งั้นคุณทองอินให้เขาไปรอที่ห้องประชุมก่อนนะครับเดี๋ยวผมตามไป
ครับ ได้ครับ
ตี้ สวัสดีครับคุณตี้
สวัสดีครับ ผมขอโทษนะครับคุณโซดที่มาโดยไม่ได้แจ้งไว้ก่อน
อืมคุณตี้มีอะไรเร่งด่วนหรือเปล่าครับถึงมาหาผมถึงที่นี่
พอดีบริษัทผมกำลังจะล้มละลายครับ ผมเลยอยากจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณโซดนะครับ
อืม ผมเห็นคุณเป็นญาติห่างๆของพ่อผมนะครับ ผมจะช่วยคุณ ว่าแต่ คุณจะให้ผมช่วยอะไรครับ
ตอนนี้ครับ บริษัทผมต้องการเงินประมาณ ยี่สิบ ล้าน ผมเลยอยากจะขอ
ได้ครับ ผมจะช่วยคุณ เดี๋ยวผมจะจัดการให้คุณนะครับ และถ้าคุณมีเมื่อไหร่เนี่ยคุณค่อยมาคืนผม
แสดงว่าที่บริษัทเรารอดก็เพราะขอทาน เออคุณโซดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คุณโซดมีบุญคุณกับผมมาก ถ้าไม่ได้คุณโซดบริษัทต้องแย่แน่ๆเลย เออ แล้วทำไมคุณโซดถึงได้มาเป็นแบบนี้ได้ครับ
เออ คือว่า เมื่อปีที่แล้วนะครับ บริษัทผมล้มละลาย ผมขายบ้าน ขายรถ ขายทุกอย่าง เอาเงินไปจ่ายพนักงาน ผมหมุนเงินไม่ทัน ทุกวันเนี่ย ก็เป็นอย่างที่คุณเห็นนี่แหละครับ
คุณโซดครับ จะเป็นไรไหมครับ ถ้าผมอยากให้คุณโซด มาเป็นหุ้นส่วนรายใหญ่ของบริษัทผม
ไม่ได้นะคะท่านประธาน ท่านประธานจะให้ไอ้ขอทานเนี่ยมาเป็นหุ้นส่วนไม่ได้นะคะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะครับ คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ คุณแบม จิตใจแบบคุณเนี่ย ผมโคตรเกลียดเลย ต่ำทั้งวาจา ต่ำทั้งจิตใจ ชอบดูถูก ใช้อำนาจข่มขู่ผู้อื่น ผมจะลดตำแหน่งคุณ ให้ไปเป็นแม่บ้าน
ไม่ได้นะคะ
ถ้าทำไม่ได้ก็ออกไป เพราะบริษัทผม ไม่อยากจะร่วมงานกับคุณอยู่แล้ว
เออ ผมขอบคุณคุณตี้มากเลยนะครับ แต่ว่า
คุณอย่าพูดว่าคุณไม่เหมาะสมหรอกคุณโซดคุณอย่าลืมสิ ว่าผมติดหนี้คุณอยู่ ยี่สิบ ล้าน เพราะฉะนั้นผมอยากให้คุณมาเป็นหุ้นส่วนของบริษัทผม
ผม ขอบคุณคุณตี้มากๆเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ
คุณเบียร์ คุณพาคุณโซดไปอาบน้ำแล้วเอาชุดทำงานของผมให้เขาใส่ แล้วก็พาไปพบผมที่ห้องประชุม
ได้ค่ะท่านประธาน เชิญค่ะคุณ เออ
ลุง นี่ไอซ์ลูกพี่ลูกน้องของเอกเอง ป้าพรแกฝากมาทำงาน
อืม สวัสดีค่ะคุณลุง สวัสดีจ้ะ เอ้าแล้วเอกจะให้อยู่แผนกไหนล่ะ
จัดซื้อก็ได้ครับ จะได้ช่วยเอกได้ด้วย
อืมก็ดีเหมือนกันนะเอกจะได้มีเวลาพักผ่อนให้มากกว่านี้ อืม ค่ะยินดีค่ะ
ว่าไงจ๊ะแก
ฮัลโหลมึง ตกลงว่าคุณเอกพามึงไปทำงานด้วยยังอ่ะ
หุยเรียบร้อยแล้วอย่าเนี่ยคุณเอกนะเขาพาฉันอะไปเจอเมียเขาด้วยแหละ
หืม คุณเอกถ้าจะหลงมากเนาะถึงขนาดเอามึงไปทำงานด้วยเลยอ่ะ
หืมก็ทั้งรักทั้งหลงนั่นแหละ หุยแป๊บนึงนะมีสายเข้า เฮ้ยแก พูดถึงก็โทรมาพอดีเลยแค่นี้ก่อนนะ ว่าไงคะเอก
ทำไมรับโทรศัพท์ช้าจัง คุยกับใครอยู่หรือเปล่า
พอดีว่ารถไอเสียนะคะ เมื่อกี้อ่ะไอก็เลยโทรคุยกับช่างเรื่องค่าซ่อม เนี่ยพรุ่งนี้ก็ต้องนั่งแท็กซี่ไปทำงาน
ผมว่าคุณซื้อใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาคุณไปซื้อ คุณก็ดูดูเอาไว้นะกันนะครับ
จริงเหรอคะเอก ขอบคุณนะคะ
สำหรับไอ้อะผมให้ได้ทุกอย่างครับ
นุ้ยรู้สึกเกรงใจคุณเอกจังเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ผมยินดีครับ
สวัสดีครับคุณลุง วันนี้ไปไหนครับ แต่งตัวสวยเลย
อืมค่ะ เอ้านั่นรถใคร
อ๋อรถของคุณนายนะครับ
อ๋อ อืม นี่คุณเอก ป้าพรน่ะคงจะรักหลานสาวมากเนาะ กลัวหลานจะเดินทางมาทำงานลำบากเนาะก็เลยออกรถป้ายแดงให้ซะเลย
ใช่จ้ะ แกรักหลานแกจะตาย
อืม ก็ดีนะอ่ะ พอดีฉันจะออกไปคุยธุระกับลูกค้าข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเย็นๆฉันกลับค่ะ
จ้ะ เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ
จ้า
คุณลุงสวยนะครับ
ครับผม
คุณเอกโชคดีมากเลย
ขอบคุณครับ ไอ้ ไอ้ คุณเป็นอะไรอ่ะร้องไห้ทำไม
วันนี้ว่าแม่ต้องผ่าตัดด่วนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีเงินเลยค่ะเอก
โอ้ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ได้ได้เดี๋ยวเท่าไหร่หรอครับ เดี๋ยวผมช่วยคุณเอง
สองแสนค่ะเอก
โอ้ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง เดี๋ยวผมโอนเงินให้คุณเองครับ
ขอบคุณนะคะ
ไม่ร้องไม่ร้องนะโอเค โอ้ได้ได้เดี๋ยวผมโอนให้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไอ้คุณมาทำไมอ่ะ
ไอ้ท้องค่ะเอก
คุณท้องได้ยังไงอ่ะไอ้
ไอก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันค่ะ คุณต้องรับผิดชอบฉันนะคะ
คุณกลับไปก่อนนะไอ้เดี๋ยวลุงมาเห็นเข้า
กลับไม่ได้ค่ะ ที่ไอ้มาที่นี่อ่ะไอ้ก็ต้องการมาบอกคุณลุงให้คุณลุงได้รู้ว่าไอ้ท้องกับเอกและก็ต้องการให้เอกอ่ะรับผิดชอบเลี้ยงฉันกับลูก
ใครมาคะเอก เอ้าคุณไอซ์มาทำอะไรคะเนี่ย
ฉันมาหาพ่อของลูกอะค่ะ คุณลุงคะ ฉันท้องกับเอก ที่ฉันมาฉันต้องการให้เอกรับผิดชอบเลี้ยงดูฉันกับลูก
คุณแน่ใจเหรอว่าท้องกับเอก
แน่ใจสิคะ เพราะว่าฉันกับเอกเราคบกันมาตั้งนานแล้ว
อ๋อนี่คุณกำลังจะบอกฉันว่า คุณเป็นเมียน้อยสินะอ๋อไม่ใช่สิ เมียน้อยร้อยเล่ห์หรือเปล่า เพราะอะไรอย่างนั้นเหรอเพราะเธอไม่ได้ท้องจริงไง
คุณรู้ได้ไงคะว่าฉันไม่ได้ท้อง
รู้สิคุณจะท้องกับเอกได้ยังไงในเมื่อเอกเขาเป็นหมันค่ะ อย่างดี คุณก็เป็นได้แค่เมียน้อยเท่านั้นแหละ และอีกอย่างนะ เรื่องเธอกับเอกนะแอบคบกันฉันก็รู้มาตั้งนานแล้วแต่ฉันก็ทำเป็นไม่สนใจ เพราะอย่างดีก็เป็นได้แค่เมียน้อย
แต่ยังไงคุณเอกก็ต้องรับผิดชอบฉันในฐานะเมีย ถึงฉันจะเป็นเมียน้อย แต่ก็ขึ้นชื่อว่าเมียเหมือนกัน ฉันไม่ยอมเสียตัวฟรีๆหรอกนะคะ
ก็เพราะเธอคิดแบบนี้ไงเธอถึงได้เป็นแค่เมียน้อย ลองใช้สมองส่วนลึกของเธอคิดให้มันมากกว่านี้ไหมดีกว่าใช้มารยาลอยเล่ห์เล็บเกลียนของผู้หญิง มันหลอกผู้ชายไปวันๆอย่างน้อยเธอก็จะได้มีตำแหน่งดีกว่าคำว่าเมียน้อยร้อยเล่ห์ <laughs> คุณไอซ์ ไปเถอะค่ะเอกเข้าบ้านกันเถอะ
เอก เอก